วันนี้ฝนตกนะคะ จุลีก็ไม่ต้องเหนื่อยรดน้ำต้นไม้นะคะ เนาะดูฝนตกแล้ว นั่งตรงมุมนี้คือ บรรยากาศคือดีมากเลยค่ะ ดิฉันนั่งข้างในนะคะ จะมีประตูกระจกอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เปิดผ้าม่านออกมาก็จะเจอแบบนี้ค่ะ สดชื่นดีมากเลยนะคะ